ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่องก๊อตปังครับ วันนี้นะครับผมกับเพื่อนๆจะเอาชีวิตรอดกันในแมป99 วันครับ ซึ่งที่เราเล่นกันมาก็คือไม่มีแผนไม่มีแผนอะไรกันทั้งสิ้นครับ เรามาเริ่มกันวันที่1เลยนะครับ ซึ่งวันแรกของเรานะครับเราก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็แยกย้ายกันไปหาของนะครับ ส่วนผมนี่ที่จะเลือกตัดต้นไม้นะครับ และผมที่เลือกที่จะอัพกองไฟให้กองไฟเราเลเวลมากขึ้น และแผนที่จะได้แบบเปิดกว้างมากขึ้นครับ ซึ่งบางคนก็จะไปหาอาหาร บางคนก็จะไปหาเศษเหล็กนะครับ ซึ่งวันแรกก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนะครับ ต่อมานะครับวันที่2ก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับ เพื่อนผมไฟกับหมาป่าครับ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมดูกันเลยนะครับ
อุ้ยฟังฟังฟังสิตัดเชี่ย
เออโย ชิบหาย
กูหนีมาทัน มีหนังเด็กไอเวน
ก็ตามที่เห็นนะครับ เพื่อนผมโดนหมาป่าฆ่าตายนะครับ เรามาเริ่มวันถัดไปกันเลยนะครับ ซึ่งระหว่างวันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ตัดไม้หาอาหารไปเรื่อยๆครับ ซึ่งระหว่างการเล่นเกมของผมนี่ก็จะมีปัญหาการเชื่อมต่อบางครั้งนะครับ ที่ผมได้หลุดออกเกมไปและเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มข้ามไปวันที่5กันเลยนะครับ ไม่ตะ
มามีเจอเอเลี่ยนแต่มาได้ปั๊บ
โอ้ฮันเราเจอปืน
แต่ไม่
ตายละ
มาได้ฆ่า
ตายละตายละตายละ
ฆ่าแบบ
มันมาแล้ว อย่าเข้าอย่าเข้าเลยปะ เฮ้ยมันน่าโง่ไอ้เหี้ย
เอาสิ อุ้ยอุ้ย
ลุมฆ่ามันลุมเซอร์มันโอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยจะตายจะตายจะตายตะตะตะ
นี้ตานี้
ตะ
อุ้ยกูบอกมีกระสุนแล้วเหรอ
ตาจะตายตะอย่าหล่ออยู่เลย มันเงามันตายซะ
กูบอกแล้ว
เอาเผาด่วนเลย
กูบอกแล้ว กูมันเก่ง
หลังจากพวกผมที่ฆ่าลัทธิที่แสนยากลำบาก และตอนนี้พวกผมได้วางแผนจะไปหาเด็กคนแรก ซึ่งผมจะตัดไปหาเด็กคนแรกเลยครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันดูยืดเยื้อและน่าเบื่อนะครับ ยกฆ่าเลย
เดี๋ยวหนูเข้าอันหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตามัน
สวย
ตายสอง ฟัง
อันจะยิงเปล่า
กูยิงผิดตัวไว้ซัดมาสองตัวเลย ตายตายตาย
ตายโง่ มันโง่มันโง่ เก็บอาหารเก็บอาหารเก็บอาหารอาหารท่านดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงตัวนี้กัน
เอามันมีอย่างตัวเหรอ
ตายตายตาย
เจอแล้ว
กุญแจเหรอ
มีกี่ปู เอาไว้เข้าใจมา
หลังจากเราที่ได้สังหารหมาป่าหมดนะครับ เราก็ได้ไปหาเด็กคนแรก และเปิดหีบสมบัติเพื่อจะลุ้นของดี ถ้าเปิดดิ
อื ม อ่ะกูขอเปิดก่อนขอเปิดก่อน
เปิดดิ
เปิดแล้วอ๋อ เฮ้ยเรียกศูนย์
แต่
จากนั้นพวกผมก็ได้ออกสำรวจไปหาของไปหาผ้าพันแผลไปหากล่องน้ำมัน ตอนนี้พวกลัทธิได้บุกมาอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ผมกับเพื่อนๆยังไม่ได้กลับไปที่ฐานตัวเองเลย ซึ่งกำลังฟาร์มโดยไม่ได้ดูเวลา และผมจะไปถึงนั่นได้หรือไม่รับชมไปเลยครับ
ตายไปแล้ว
โอ้ยหมาโคกน
อืม อืมอืม อืม
บอกควายบอกควายบอกควายอุ้ยเกือบตาย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวขอตั้งใจคนเยอะเลย
ไหนอีกนี่
โอ้ยตายเพราะไอ้อย่างว่ามันระเบิดกับฮานี่บอกควาย
โอ้โห
เป็นผมเองที่ตายและวิ่งไปหามันด้วยความห้าว
ขอฟังขายอีกแล้ว
เราไปตัดไปตอนต่อไปกันเลยครับ
ไอ้เจอไอ้ตาแม่งโดนมัน
มาต้องมาต้อง
ต่อมาผมและเพื่อนๆได้แยกกันไปหาของไปหาเสบียงและไปหาอาหาร เพื่อที่จะเตรียมหาเด็กคนต่อไป และวันต่อมาพวกเราก็เริ่มออกสำรวจไปหาเด็ก
โอ้ยกูตก
อยู่นี่อะ
นี่นี่ วันนี้แล้วก็ยิงเอา
มีเก้านัดเอง
แข่งไหมหรอ โอ้ยมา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 
อืมอืมสวย
เออกูขอเปิดกูขอเปิด
แกขอเปิดด้วยอะ
อืม
กาจะบู้
ทำภารกิจ
เมื่อไรจะกันหมดเดี๋ยว
นั่นแหละ
ไม่เห็นมีกองอะไรเลย
นี่เอามีปืนอะ
ไปขอ
ของมีหมดละ
ระหว่างเดินทางเราได้เจอเด็กคนต่อไปแล้วไม่รีบรอช้าเรารีบไปช่วยเด็กในทันที
ไปบอก
ถ้าตารางตัวดีฮะอยากพลิกให้มีฮะหายก็
เอาอันนี้มาเจ็ด
อยู่ข้างเนี่ยมานี่ตัวมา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 
อันนี้มาเจ็ดเด็กเหรอ
หายก็
อันนี้ไม่ใช่เด็กเหรอ
มันมีเด็กเห็นคนอายุนี่ไง อยู่นี่อยู่บนนี่อีนี่นี่นี่ อีนี่นี่
โอ้โหไออย่างแม่อย่างนี่
อุ้ยเหี้ยหมี
มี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 
เป็นหมาตาแดงไงเหี้ยหมาตาแดง
มัน นี่ อย่าอยู่ใกล้หมีอย่าอยู่ใกล้หมี
เนี่ย
กูจะตาย เอ้ยหมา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 หมาเข้าหลังอะหมามาหาอะไรเนี่ยอีอะหมาโง่ จุดตัวไอ้หมา
อุ้ยไอ้ปังเอามาทำไมเนี่ย
มันมาคนเดียวมันมาคนเดียวมันมาคนเดียว
ตายตายหนึ่งมี มีตายหนึ่ง
มาคนเดียวหมามาคนเดียว เอ้ยยกยิ้มเอา
อุ้ย เหี้ย เอ้าตายไป
เออ ขอเปิดขอเปิดขอเปิด
เอาไปดิ ไหวไหวไหว
เออเก็บมาหาตัวด้วยครับเพื่อน
ข้างหลังดิ นี่ที่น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 ี่ยกเข้าไป
เอาไป เปิด กูขอเปิดกล่องก่อน
แล้วเราอ๋อน้อยแบบยาอ่อนนี่เหรอ
เฮ้ยอย่าเข้ามาดิปัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้เชี่ย
แต่คืนนี้ต้องมีบ้านอ่ะ
โอ้โหอย่ากูจะเปิดกูไม่ได้เปิด
โอ้ยกูขอเปิดก่อนขอเปิดก่อน
มันเปิดด้วยกันได้ไหมเดี๋ยว
มาได้
กูขอเปิดก่อนกูขอเปิดก่อน
โอ้ย
โอ้ยชุดกับแพทย์
โอ้ย
ได้กูได้ขามุย
ชุดกับแพทย์ชุดกับแพทย์เอาไปตัว
โอ้ยเดี๋ยว
กูได้ผู้ไหนลาก่อนเฟรม
ชุดกับแพทย์ชุดกับแพทย์ชุดกับแพทย์อ่ะ
ขี้เขาหมดแล้วเนี่ย
ยังไงดีนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
และความซวยของเราก็มาถึงพวกลัทธิได้บุกมาบ้านเราอีกรอบหนึ่ง
กูไปละ
เอา
ปังมายังปังออกมายัง
ยัง
ออกมาออกมา
มาละมา
หมา
เอามาไปไปไปทุกคนไปทุกคนไปเร็ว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 
กูมีไฟฉายทรงพลังกูบุกโกรหรอก
ไม่มีเสียง
มันแต่คืนนี้เรา
เฮ้ย
ปังเห็นปัง
ต้องเจอศึกใหญ่แถมมาแล้ว
มันมาเร็วมันมาเร็ว
โยมาเหรอ
ปากเขามันหมดเลย
ตาจะยก
มึงอย่าเปิดไฟฉายข้างนี่เดี๋ยวแม่งก็มดไว้หรอก
อุ้ย
บะมดบะมดมัน
อุ้ยไอ้ขี้เขามาช่วยดิไอ้เหี้ยแม่ง
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
ศัตรูเต็มบ้านเลย
กำลังไปกำลังไป
ตาเจอยกได้ก็เพื่อนมีของอ่ะเป็นแพะ
อุ้ยกูจะตาย อุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตายเหี้ย
โอ้โหตาเจอยกหน่อยตาเจอยกหน่อย
ผู้ในมี
เชี่ยเชี่ยกูจะตายกูจะตาย
เชี่ยจะตายแต่ได้เนี่ย
หนีปังหนี
ชิป
ไอ้สัตว์
จะตาย
ถอย ถอยถอยด่วนๆ
กูจะแพ้กันหรอกเนี่ย
ต้องถอยเจ็บหมดแล้วเนี่ยเจ็บหมดแล้ว
ตาโคตรเจ๊ไปเพื่อน และความซวยของเราได้มาถึง เราสู้ในคืนนั้นไม่ไหว จึงแยกย้ายกันหนีเอาตัวรอด
ไปกูเหลือแต่ได้เลยโอเคได้อยู่ไหว
อุ้ยจะตายจะไม่จะตายไม่จะตายอุ้ยมันลุมยิงเหี้ย
ตาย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 
ใจเย็นปังใจเย็น
ตาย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 
อยากเล่นหยาบปะ
อย่าเพิ่งบู้ดิไอ้เวน
ไม่ได้บูไม่ได้บูอันนี้เก็บศพอย่างเดียวเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็น
ตอนเราเขาจะว่าเพื่อนๆโอ้ยอย่างเนี้ยถ้ามันโดน
มา
อยู่ไหน
สู้
ตีน
ตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตายกู
ตายตายตายแล้ว
โอ้
ตามมึงก็ตาย
ตายมึงก็ตาย
เดียวแถมนิดเดียวปังเดียวไปสกิดมันนิดนึงปัง
ปังไปตีมันดิ
สกิด
โอเคแทงเอง
ปังมันจะตายแล้วไปตีมัน
ปังแถมน้อยเดียวนะ
โอ้ยสกิด
ยกแถมน้อยเดียวสกิดมัน
ตายโหงแล้ว
เออ
โอเคตาย
เออแล้วก็ชุบกู
กดอีมันเหรอเออเจอเขาชุบหน่อยเผื่อกดเผื่อยังไงกดใจอ่ะ
โอ้ ตลกแหละไอ้เวน แต่ละคน
เออ
นี่
พาไปหาเด็กสุดท้ายก่อนเมื่อกี้มันจะมีจีชุบอยู่อ่ะยก
โอ้ ไว้ก่อน
ไว้ก่อนตอนเนี้ยไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อน ทำรั้วบ้านดีกว่ากลัว
โอ้ยจะตาย หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมา เราได้สร้างรั้วไม้รอบกองไฟของเรา เพื่อให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็ไม่ได้ไปไหนกันเลย แค่ออกไปสำรวจหาของ และอยู่ในฐานจนถึงวันที่ 99
เพื่อมึงไปไหนปะ นี่เนาะนี่เนาะ
ไม่ ได้ถามเพชร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะมัน
ก็วันแล้วก็วันแล้วมีได้
ของคนข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่นะคะบ่มีนะคะอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย
บายบาย
นะ ที่เขาเจอกูด้วยดิ
ทิ้งอยู่เข้าทิ้งอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
มันไปไหนอ่ะ
เนี่ยมันเนี่ยกล่องไฟนี่
เข้า ทิ้งติดตรงเบสกูอยู่ไหน
ใครก็ได้เจอกูหน่อยดิ
เอาโทษดูแอนิเมชันอยู่โทษ
ไอเวนเอ้ย
เนี่ย
จากนั้นเราได้สำรวจออกไปหาเด็กคนสุดท้าย
เดี๋ยวไฟละออนเนี่ย
เราจะรอดหรือไม่ไปดูกันเลยครับ
มันดูยังไง
อ๋อทิศมานี่มานี่มานี่ตัวมาตัวมาตัวมา ทิศอีทิศอี
อ๋อนี่นี่
คืออาหารเด็กนี่จะได้คือปอเลย เขาจะพักกันละ
ที่อีทางเพศเนี่ยก็ใต้ไปทางอย่างนี้ทิศเหนือ
อีนี่ตาอีนั่น
ทิศอี
เฉียง ตาเฉียงนี่ไงตาที่อีเฉียงนี่ไงตา
น้ำเหนือ
ถ้าเราเอาเฉียงเหนือนะ
เกอี เอาพวกมึงไปไหนเนี่ย
อ๋ออยู่นี่ก็ได้เอา
ไปทางทิศเหนือนั่นน่ะ
ไม่แค่แบบว่า
อี
เหนือแผนที่ยังไงเป็นอี
เหนืออะไรมันมีเอ็นข้างนี้อ่ะอี
เอ็นนั่นเหนือ ไอ้เนี่ย
ต้องนะ
ตรงนี้เหรอ
ยกร้องที่กับดักนะ
เนี่ยกูเจอเนี่ย
ไอ้ยาไอ้ยา
ที่เป็นหญิง
แล้วอยู่ไหน
อืม อุ้ยอุ้ยมามามาอุ้ยกล้ามา
ข้ามมาเด็กตาข้ามมาเด็กก่อน
จริงก็จะตาย
ถอยกัน ยาวันนี้ดักไซเบอร์เมื่อย เฮ้ย
เอ้า เอ้ากูตายได้ไง
ชิบหายละยก
หรือแบกกู
กูตายเฉย
แต่ขั้นแรกยกก่อนเนี่ย
ครั้งสองเหอะ ครั้งแรกกูตายเพราะอันนั้นอ่ะ
โอ้ยทำไมกูจะตาย
ตายคนแรกเลย
จะเจอหายิงหมีงงๆไอ้ตัว โอ้ยโอ้ย ลองลอง สูตรจะหมดสูตรหมดแล้วนะ ใต้ดับไซเบอร์
กูเลยแฮมซิมนัด
ดับไซเบอร์จดเลยเหรอ ตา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 
อุ้ยฮันคิงว่ากวางแดงด้วย กวางแดงด้วย บ้านดิ ไม่งั้นเขาก็เข้าไปข้างในอ่ะ ไม่งั้นเขาก็เข้าไปลบข้างในอ่ะ
ไม่เลยตั้งลงข้างในโดนตอนเนี้ย
ที่เขามีกุญแจระวังมา
โอ้ยหมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปังหนีก่อนปังหนีก่อน
มีไงจะตายแล้วเพื่อน
ฟังก็มา
ตั้งอยู่ไหน ตั้งมึงตายเหรอ <laughs> จบ
อะไรแบบพัง
<laughs> ตายหมดไม่หรอ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแมปครับ19 วันที่เล่นกับเพื่อนครับซึ่งสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเด็กคนสุดท้ายได้ครับหากผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนด้วยนะครับถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษณที่นี้ด้วยครับและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ